สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาหาแนวกินเพชรเนาะพี่น้อง ออกไปยามยามเบิ่งตอนเนาะ กับที่ไปแก้ค้าแหละมาสิได้ มาสิมาอยู่บ่แล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่บริยามหลายมื้อเลยค่ะ สิมานอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องว่าสิมานอยู่บ่มาน น้ำก็ไหลบ่แห้งพี่น้องเอ้ย มองถือบ่จักโอ้เขาใส่มองถือบ่จัก ปลาลิ้นริ้วๆอยู่ นี่ข้าบารอนอยู่บ่อนนี่เนาะน้ำมันมากพี่น้องเอ้ยอยู่ลุ่มแหละ บางน้ำ น้ำขึ้นบางยานี่บ่ได้ไม้แก่ใช่ไหม แต่ว่าขี้ตมเต็มมาจากพี่น้อง <laughs> นี่นี่จะว่าปีนมาจากคานี่ มาจังสียามเนาะ มาจังสียามเพิ่น โอ้แก่บ่ได้แล้วขาเห็น ไฟมันอยู่นี่ เถียง นี่ เดี๋ยวเราสิยามจิบก่อนเนาะพี่น้อง ยามจิบก่อนจังยามตอน หนักพี่น้องเอ้ย ว่าสิย่อแต่กดมันบ่ได้ โอ้ปีน นี่อยู่บ่ อึบ โอ้ ช่วงสิมีอยู่บ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หมอมีหมอมี มีบ่ได้เนาะ นี่ ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่แหละ ปลารดเนาะ ปลารดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งตอนต่อเนาะ ว่ามันฉีดถือดูบ่เนาะ ไปเบิ่งตอนต่อพี่น้องไป อ่า เป็นยังไงหมอตอน ถือกลายอยู่บ่ มานแค่ติบ่ได้จิบก็ได้ตอนก็ยังดี มาตอนนี้ย่อกดเอาก็ได้เนาะพี่น้อง ว่ามันแนวมันย่อกดเอาอยู่แล้ว เห็นอยู่บ่ได้กล่อง และพอได้ป่นอยู่อ่ะ เออตอนเลย เคอยู่ในพี่น้องตอน อันเนี้ยอันเนี้ย คืออยู่คืออยู่ ได้อยู่จักถ้วยหนึ่งสองถ้วยนะ ได้อยู่จักถ้วยนี่แหละ ปลาขาวเนาะ ปลาขาวกล่องเห็นอยู่เลย นี่พี่น้อง อืม อืม ขี้เหงื่อก็มีเฮ้ย นี่ ปลารสปลาคอหน่อยเนาะแล้วก็ปลาขาว ให้บอลเดือกขี้เหงื่อก่อนพี่น้องเดือกขี้เหงื่อออก นี่นะพี่น้องเอ้ย ได้จำนี้ เดือกออกกับโบเกียงบันไดเนาะ เหงื่อก็อยากตายแน่ เดี๋ยวเมื่อจึงเดือกใหม่อีก แม่น้ำคิงเพิ่นเดือกออกใหม่อีก สำนี้แหละ เดี๋ยว ไป เบิ่งคาต่อเนาะพี่น้องพอแก่ได้อีบ่แก่ได้ก็แก่แก่บ่ได้ก็บ่ได้แก่ มาพี่น้อง เบิ่งแนวร่างนี้คือสิแก่ได้อยู่ อืม เบิ่ง บ่ได้แก่ได้มื้อ สิมานอยู่บ่ อันตัวใหญ่คือติ โอ้เด่นอึกตึก อ้าวตัว กี่ต้มเต็มบ่จัก หนักแท้ หนักแท้พี่น้อง ป้าตะ ไปเพิ่นเนาะ โอ้ หนักขนาด ขี้ต้นขี้ต้มอ่อนเต็มเบิด โอ้ บ่ขึ้น มาเถอะ มันมีปลาอยู่บ่วะ หืม คือบ่ได้ยินเสียงโหลเสียงเดดอิหยัง โอ้ย ยังวะ ที่พี่น้องขี้ตม เต็มเลย มาเอาวะ อืม ลงไป โอ้ อ่ะปลาก่อนอุ้มได้โตอยู่ได้พี่น้อง นี่เห็นปะ ได้โตอยู่ได้โตอยู่ นี่ มาลงมา เออ นี่พี่น้องปลาหกโตปลาดุกห้าโตแล้วก็ปลาบูตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิพยายามล้างที่สองเลยเนาะเนี่ยอยู่นี่แหละล้าง ล้างตัวนั้นคือสิบริยามเนาะพี่น้องหนามันยังลาอยู่เนาะมันยังอยู่เลิกอยู่เดี๋ยวสิลองดึงตัวนี้ขึ้นมาเบิ่ง โอ้คนขายังบัดนี่ ว่าที่ขี้ตมเต็มอันเนี้ยคือเก่า ยัดแมนอยู่เด้อนี่ ขึ้นนี่นะบัดนี้ ตะขี้เหงื่อเฮ้ย อึ๊บ โอ้ย เออ โอ้ย อืม โอ้รัวๆเลยตัวนี้ รัวๆเลยตัวนี้ อ้าวปีนขึ้นเถิงพอ อย่าเจ้าปีนขึ้นเถิงก็อย่า เย็นมาเสียงพี่น้อง ปลาดุกนะ เจ๊เจ๊ ลงมา ลงมาเออ ลงมา ลงมาอีก ลงมาอีกอืม <laughs> ได้ตัวเติบพี่น้องอืมลงมา ลงมาเออ ว่าแต่ว่า นี่ยังยังอยู่ ลงมา ฮะ จะสีปืนขึ้นขึ้นให้ นี่พี่น้อง น้ำมันยานี่ได้เติบเนาะประมาณสิบสิบกว่าตัวเนี่ยพี่น้อง นี่ อีลูกด่วนๆเนาะ เดี๋ยวว่านอนจะไปเบิ่งดัง รังตัวนะรังสุดท้ายใช่ป่ะถ้ามันพอแก่ได้ก็สิแก่เด้อเองนะ ถ้าแก่บ่ได้ก็สิบ่แก่ รังนี่มันอยู่กลางน่ะ แก่ขึ้นบ่อนไหน อ๋อแก่ขึ้นบ่อนนี้เนาะคือสิได้อยู่ ขึ้นบ่อนนี้แหละ มึง ไม่ใช่ อืมขึ้นบนได้แล้วบัดนี้ อืม เห็นบ่ เห็นบ่หัวมัน ลงมา สอง ลงมาอู้ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ มันเบิร์นขึ้นได้เฉย ไปตกไปโตนทางนั้นพวก มาออกมา โอ้โอ้ ไปน้ำนะก็มี อะไรบ่ จ้ามัน นี่พี่น้อง มานมานมือนี่ ไปน้ำก็มีเนาะยามัน ไป เมื่อ เมื่ออะไรล่ะพี่น้องเอ้ยวันนี้ เดี๋ยวละ ไป เมื่อบัดนี้ หิวเขาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มาหาแนวกินเพศมันสิบ่ได้กินเพศแน่ๆนะมันสิได้กินบ่ายพุ่นนะนี่ สิบ่มันสิบ่สิบสองโมงปลายแล้วก็บ่ายโมงแล้วบ่ปานนี้ มันสะนำเลยเนาะ สะน้ำแก่ขานี่แหละมันแก่ยากหลาย <laughs> ค่าขี้ตม แค่นี้แต่ว่าไหลพอได้กินพอได้มานอยู่เนาะพี่น้องเหมือน นี่ตอนนี้ก็มาหาเพื่อนนั่นพี่น้อง น้องน้ำเคียงเพิ่นเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่เขาจังโมงนะเฮ้ยนี่
สิบ่ายแล้วเด้
สิบ่าย
บ่ายแล้วบ่จักแล้ว
แล้วพอจะมันจะหิวเขาเลย มันไม่ได้กินเหยื่อหรอกเลือกเอาปลารสออก
ปลาจิบบ่นี่
ปลาตอนปลาจิ๊บมาหันร่วมกัน
<laughs> บ่ถึกเนาะ อู้อันนี้ปลาตัวละนี้ปลาคาบ่เคย
อืมตัวนี้ปลาแค่คานตัวนี้
เนื้อเทศด้วยเห็นบ่จ๊ะ ปลาโทปลาดุกงามๆงามๆพี่น้อง
จะโตมากๆพี่น้องไอ้ปลาดุก
มีอันเอ้ยเอียงอันโอเอียน
ไป ไปเอียน
นี่เอียนนี่ เอียนน้อย
อืมเอียนหน่อยก็มี
แล้วว่าปีง
ที่จะได้อะไรให้กิน
ปีงบ่เฮ้ยปีงกินกับตำมักถั่วบักแตงบ่กับใบม่วงอ่อนมี
มักตัวมีอยู่บ่ อืมปิ้งกินกับตำบักถั่วก็ได้
ปีงกันนะเนาะ
อืม ปิ้งปลาดุกพี่น้อง
ว่าอยากต้มสมบ่ล่ะ
กินเที่ยงนี่แหละ ฮะ ต้มบ่มีมะขามผักกะแยงมีบ่
นี่ได้สิเอานี้ผักกระแยงกับมีผักบงกับมีต้มสดน้ำบ่
เออแล้วแต่แล้วแต่จะได้ก็เฮ็ดหิวแต่จะได้ก็หิวแห้ง
โอเค
นี่ปิ้งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งปลาดุกหน้าโอ้มันจุดๆเลย มันคักอื้อ หิวหิวเขาเนี่ยนี่แซ่บคักขนาดได้พี่น้อง แล้วทางน้ำแม่น้ำพิงเพิ่นกำลังตำ ตำบักถั่วเนาะ
ว่า
อืม
มืด
นะ
ยอคน
เดี๋ยวอีกสักสิบนาทีคือสิได้กิน อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ เขาเพล
สบายดีเด้อพี่น้อง
เขาบาย
เขาว่ายได้หิวเขาแห้งโอ้ หิวเขาจน แบบ <laughs> เอาลงรุม โอ้มีหน่อไม้สมน้ำเนาะ
<laughs> แมน
ปลาดุกพี่น้อง
ทำไมสม ยุบ ใบบัวอ่อน ต้นเจ้าของ
กินกันหน่อยสิ
ดา สาวกับ นอนเด่นโทรศัพท์
มาจบเหยื่อเนาะพี่น้องมื้อนี้ พอได้กิน มาสิปิ้งไปรดน้ำมันไหนมันตัวน้อยนะ ปลารสก็แซ่บเนาะ ยามนี้มันมันดิ
แซ่บนะปลายำ
แต่ว่าปลาดุกก็แซ่บแซ่บคนละแบบ มาใหม่ๆสดๆอะไร แบบว่ากินเลยเนาะพี่น้อง มันก็เลยโอ้สด เราเคยกินปลาสดนะครับ ไปกินปลาที่ซื้อน้ำตลาดหรือว่ามัน มันตายมาแล้วหรือว่ายังน่าจะหู้อยู่นะสัมผัสได้มาปลามันสดหรือบ่สด หมายว่าหู้แล้วนะ คือว่าบอลอนไปซื้อปลาในตลาดนี่ก็หู้แล้วว่าปลามัน สดหรือบ่สดเนาะ
อืม ปอดลูกสาวนะ บ่ยอมลูกมากิน
เป็นทางกระตือรือร้น
ตื่น ตื่นก็นอนแล้วงอแง
หัวมันแห้งมัน
แม่ แซ่บ บักถั่วหน่อยหนึ่ง ใบม่วงงำค่ะ แซ่บ ก่อยกุ้งเนาะ ใบม่วงไหม
อืม
ดอย ลูกมากินดีๆดิ
ลูกมากินดิลูก
สบายดีปะลูกนะมาใบ
สบายดีป่ะลูกมา เดี๋ยวก็เบิ้ลยามนะได้บริกินได้พี่น้อง
อืม
เดือบอึดได้บ้านนี่
ยามแดงค่ะยังกินมัน
ยามแดงก็สิแก้ขาอันแหละพอได้กินแล้วขา เพิ่งแก้เท่านึงนะ มันก็สิบ่ได้ได้ขึ้นแนวนี้นะยามแดง ไหนทำ สี่ห้าโตก็ดีใจแล้ว มันไปกับช่องสามโตแล้วมันไปกับมะกัวสามสี่โตปุ๊
บ่ มันผงออกบ่
มันโดดหนองน้ำนะครับมันมันบืนหนองทางทางปาก
อืม แบบว่าถ้าไปกวนมันแล้วมันตื่นเนาะ เนาะ
มันหมดแก่ลายมือขา อีต้มโอบมา
อืม
เอาเนาะพี่น้องก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงจำนี้ก็ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของให้ด้วยพี่น้องพอกันคลิปหน้าพุ่นแหละก็โตกินข้าวอีกก่อน
อืม
สบายดี